กวีผู้ครองแผ่นดิน สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปยังช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย ที่ทั้งสงบ รุ่งเรือง อ่อนช้อย และมีจิตวิญญาณของความเป็นไทยอย่างแท้จริง นั่นคือ สมัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กษัตริย์ผู้เป็นทั้งนักปกครองและกวีผู้ยิ่งใหญ่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่สอง พระนามเดิมคือ ฉิม เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่หนึ่งกับสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี ประสูติเมื่อปีพศ สองสามหนึ่งศูนย์ ซึ่งตรงกับปีที่กรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่า พระองค์เติบโตขึ้นมาในยุคแห่งการฟื้นฟูบ้านเมือง มีบทบาทสำคัญทางการปกครอง ตั้งแต่ยังทรงเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ก่อนจะขึ้นครองราชย์ในปีพศ สองสามห้าสอง ขณะมีพระชนมายุ สี่สิบสอง พรรษา ยุคทองของวรรณคำไทย ยุคแห่งการฟื้นฟูวรรณคดีไทย นี่คือนิยามของรัชกาลที่สองนี้ พระองค์เองเป็นกวีเอกที่ทรงพระปรีชาด้านการประพันธ์สูงมาก ผลงานเด่นของพระองค์ได้แก่ อิเหนา ฉบับรัชกาลที่สอง ที่เรียกได้ว่าสละสลวยที่สุด รามเกียรติ์ที่